สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเอค่ะ
วันนี้มาเรียนกับพี่สาวเนาะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ได้รู้ความรู้มากขึ้นค่ะ จากที่ไม่รู้ว่าเส้นเนี้ยมันหมายถึงอะไรเราก็ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
ว่าบนมือเรามีสัญลักษณ์อันนี้มันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
อืม นะคะละ
อาจารย์ก็น่ารักเป็นกันเองมากค่ะ
ค่ะความรู้วันนี้แล้วน้องแอร์วันนี้ก็ได้รับการสักกับพี่สาวแล้วเป็นไงบ้างดูดิ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะน้องแอร์ก็ทำแล้วเสมือนจริงนะคะเป็นไงรู้สึกว่าจะโชคดียังไงบ้าง
ปังแน่นอนค่ะทำไป
ปังแน่นอน
ใช่ค่ะปังแน่นอนค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะ
โชคดีแน่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะน้องแอร์บอกว่าเส้นแบบนี้ครูเอ๋มี
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะก๊อปปี้เลยค่ะ
ใช่
นะคะน้องแอร์บอกว่าอยากโชคดีเหมือนครูเอ๋ยอมนะคะยังไงก็ต้องทำนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกการครั้งแรกที่เราเจอกันรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ยอมค่ะ ต้องทำ ก็รู้สึกว่าอาจารย์น่ารักมากค่ะ
มีเสน่ห์
สวยมากแล้วก็ <laughs> เป็นกันเองมากค่ะให้ความรู้เยอะมากค่ะได้ความรู้เยอะเลย
อืม เออได้ความรู้เยอะเลยใช่ไหมคะมั่นใจแล้วว่ากลับไปดูลายมือคนอื่นได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะดูลายมือได้
ได้แน่นอนค่ะ
แล้วอันนี้นะคะพอเราดูลายมือคนอื่นได้ไม่ต้องกลัวแล้วพี่สาวไม่ต้องกลัวแล้วว่าน้องจะดูแฟนไม่เป็นนะคะดูเป็นแน่นอนค่ะเพราะรู้แล้วว่าคนคนนี้ขี้เหนียวไหมนะคะคนนี้จะใจดีไหมนะคะอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> จะดีไหม ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันอยู่ในลายมือเราโกหกไม่ได้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ